ครบเครื่องเรื่องของไหว้ ซื้อของดีราคาถูกพิเศษ มาที่เดียวจบ ที่ตลาด NK Donut ซอยเทศบาล 8 แปะยิ้ม วันที่ 11-12 สิงหาคม 2565 หมู ไก่ ต้มใหม่ๆ สดๆ ของทะเลสด ผักสด ผลไม้สด พวงมาลัย ดอกไม้ ขนมไหว้ และอื่นๆอีกครบครัน พิเศษวันที่ 11 สิงหาคม เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ลุ้นรับคูปองเงินสด เครื่องใช้ไฟฟ้า และอื่นๆอีกมากมาย สด ถูก สะอาด มาตรฐานเพื่อคุณ สนใจจองล็อก โทร เฮียหมู 083 513 1269 083 513 1269